เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมน้องหมาต้องไปโรงเรียน วันนี้ Pet at Home มีคำตอบให้ค่ะ และในช่วง Exotic Pet มาทำความรู้จักกับตุ๊กแกสายแบ๊วกันค่ะทำไมน้องหมาต้องไปโรงเรียน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอฝันนะคะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินค่ะ
ทำไมน้องหมาต้องไปโรงเรียนคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรงเรียนณปัจจุบันในประเทศไทยอะค่ะจะเป็นโรงเรียนสไตล์ที่เป็นฝึกเชื่อฟังคำสั่งซะมากกว่า ถ้าโรงเรียนที่หมอแนะนำให้ไปจริงๆเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าเป็น Puppy Class เหมือนเสริมสร้างมากกว่าเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับน้องหมาเนาะแล้วก็จริงๆแล้วการฝึกน้องหมาเนี่ยหมอว่า สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเจ้าของค่ะต้องเข้าใจขั้นตอนการฝึกแล้วก็การเรียนรู้ของน้องหมา การที่ ไปโรงเรียนที่เป็นลักษณะของโรงเรียนที่ไปฝากโดยที่เจ้าของไม่ได้ไปเรียนด้วยอะค่ะก็อาจจะทำให้ฝึกพฤติกรรมบางอย่างได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆหรือว่าช่วงที่อยู่ที่โรงเรียนเนาะเพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนเขาฝึกเป็นแต่ว่าพอกลับมาที่บ้านถ้าน้องหมาเขาไม่ได้รับการฝึกอย่างต่อเนื่องไม่ได้เรียนรู้เรื่องเดิมซ้ำๆอะค่ะก็มีโอกาสที่ปัญหาสิ่งที่เจ้าของมองว่าเป็นปัญหาพฤติกรรมเนี่ยมันจะกลับมาใหม่ได้ค่ะ
การฝึกควรเริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ถ้าเป็นการฝึกตามคำสั่งนะคะจริงๆแล้ว น้องหมาทุกช่วงอายุสามารถฝึกได้ค่ะเพราะว่าน้องหมาเขามีการเรียนรู้เกิดขึ้นตลอดช่วงชีวิตอยู่แล้วไม่ว่าจะหมาเด็กหรือว่าหมาโตค่ะซึ่งจริงๆแล้วแต่ละตัวก็จะมีความสามารถในการเรียนรู้ไม่เท่ากันค่ะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ก็มีส่วนกับการเรียนรู้หรือว่าความฉลาดเหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นเหมือนเรื่องของแต่ละตัวด้วยเหมือนกันสายพันธุ์เดียวกันบางตัวก็ฝึกง่ายบางตัวก็ฝึกยากค่ะแล้วก็ปัจจัยอื่นๆก็อยู่ที่คนฝึกด้วยแล้วก็วิธีการที่ใช้สอนฝึกด้วยค่ะ ค่ะการฝึกน้องหมาที่แนะนำนะคะก็จะเป็นการฝึกเชิงบวกค่ะคือการ ให้ของรางวัลหรือว่าให้ประสบการณ์ดีๆกับเขากรณีที่เขาทำถูกค่ะส่วนการฝึกที่หมอไม่แนะนำก็คือการฝึกด้วยการลงโทษคือการลงโทษเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลงโทษด้วยร่างกายการทุบตีหรือว่าการใช้น้ำเสียงการใช้วาจาเสียงดัง การดุเขาเนี่ยก็ไม่แนะนำค่ะเพราะว่า น้องหมาที่มีความกลัวความตกใจอยู่ค่ะจะทำให้เขาสามารถเรียนรู้ได้น้อยลง
หมาเด็กกับหมาโต แบบไหนฝึกง่ายที่สุด
ค่ะก็ถ้าเทียบกันระหว่างหมาเด็กกับหมาโตนะคะหมาเด็กก็จะสามารถเรียนรู้ได้ไวกว่าค่ะก็จริงๆแล้วจะมีช่วงอายุประมาณตั้งแต่3ถึง12 สัปดาห์ค่ะเรียกว่าเป็น socialization period ก็คือเป็นช่วงที่น้องหมาเขามีความสามารถที่จะ รับรู้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้ค่อนข้างไวได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์หญิงนริศรากาใจค่ะ หมอนุ่นค่ะ
จิ้งจกเคยหลับไหม
จิ้งจกอะค่ะเขาก็จะมีเรื่องพฤติกรรมการหลับนอนอะไรเงี้ยค่ะ พักผ่อนเหมือนกับเรื่องของคนหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นได้เลย จิ้งจกอะค่ะจะหากินในเวลากลางคืนเยอะกว่าค่ะ เนื่องจากว่าจะมีแมลงมาตอมไฟทีนี้เขาก็จะหากินได้ง่าย กลางคืนเหยื่อเยอะก็จะหากินในเวลากลางคืนเยอะกว่า การหลับพักผ่อนนะคะก็จะเป็นไปช่วงในเวลากลางวันเขาก็จะหาซอกตามหลืบตามอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยในการหลับพักผ่อนค่ะแต่ระยะเวลาในการนอนอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าคน เพราะว่าก็ยังเป็นสัตว์ที่เป็นเหยื่อถือว่าเป็นเหยื่ออยู่อาจจะต้องหลบผู้ล่าค่ะ การหลับพักผ่อนก็จะเป็นช่วงสั้นๆ
จิ้งจกสวยๆ ที่มีขายในตลาด exotic คือจิ้งจกอะไรคะ
จริงๆแล้วถ้าที่นิยมเลี้ยงตามตลาด exotic อะค่ะ ชนิดนั้นอะค่ะจะเป็นตุ๊กแกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นจิ้งจกเพราะว่าขนาดตัวค่อนข้างเล็ก จริงๆแล้วพวกนี้จะเป็นตุ๊กแกที่เรียกว่าตุ๊กแกเสือดาวอันนี้จะนิยมเลี้ยง เนื่องจากว่าสีสันของเขาค่ะจะเป็นสีสันสดใส อาจจะเห็นมีเหลืองบ้างดำบ้าง บางตัวเป็นสีส้มอะค่ะ เกิดจากการที่เหมือนนักเพาะพันธุ์เขาเอามาผสมพันธุ์กันมันจะได้หลายสี ทีนี้ก็ตามแต่ละสีอะค่ะมันก็จะมีราคาแตกต่างกันไปด้วยบางตัวก็คืออาจจะสีสันสดใสหน่อยสวยหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะราคาสูงตามไป แล้วก็ตุ๊กแกเสือดาวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เหมือนนิสัยเชื่องแล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ อาหารการกินส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นจิ้งหรีดพวกหนอนนก การเลี้ยงอาจจะแค่เหมือนใช้กล่องพลาสติกเล็กๆค่ะ แล้วก็เจาะรูไว้ให้เขาใช้แผ่นรองซับเป็นพวกกระดาษทิชชู่หรือว่าพวกหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะลองได้ แล้วก็มีอาหารมีน้ำมีกลุ่มเป็น hiding box อะไรอย่างเงี้ยให้เขาหลบ แบบนั้นก็คือพวกนี้ก็จะเลี้ยงค่อนข้างง่ายคนเลยนิยมเลี้ยงด้วยค่ะ
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรดกันได้ที่ช่อง NSM Thailand ค่ะ